ดับเบิลเดต เจมส์ มาร์ ลงภาพคู่พาย แห่แซวไม่หยุดจากคู่จิ้นสู่คู่จริงค่ะ ทริปเกาหลีเกาใจล่าสุดของคู่พระนางณเดชน์ คุกิมิยะกับสาวยายาอุรัสยา ดูท่าจะไม่ได้มีแค่คู่เดียวที่หวานแหวว แต่ยังมีคู่ของผู้จัดการที่ไปขอแฟนแต่งงานที่สวนสนุกอีกด้วย แต่พอดูดีๆกลับมีคู่สร้างเซอร์ไพรส์อย่างเจมส์ มาร์กับสาวพายรินรดาแก้วบัวสาย ที่ถูกจับตาว่าจิ้นกันนอกจอ ตัวติดกันตลอดจนแฟนๆเชียร์ให้เป็นคู่จริง ว่าทริปนี้ไม่ใช่การเปิดตัวหรือเปล่า โดยเจมส์ มาร์ได้ลงภาพคู่พายพร้อมแคปชั่น ซึ่งเมื่อสังเกตเสื้อผ้าสีชุด หรือแม้แต่ที่คาดผมก็ใส่เหมือนกัน ทำเอาคนมองว่าเป็นไอเทมคู่รักแน่ๆ ทำเอาเพื่อนๆคนบันเทิงทั้งแกรนเดอะสตาร์ มาร์คบรินทร์ เกรทวรินทร์ อเล็กซ์เรนเดล และแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แซะไม่หยุดกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสถานะจะชัดเจนในรูปแบบหรือเปล่านั้น รอเจ้าตัวมาเปิดตัวดีกว่าค่ะ